สวัสดีค่ะ พบกับกัน Life in Denmark อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องสุขภาพนะคะทุกคนนะ ใครนะคะที่คิดจะแต่งงานกับฝรั่งที่เกษียณอายุแล้วนะคะ อันนี้พี่กันก็แนะนำนะคะว่านะคะให้นะคะสอบถามนะคะ ให้คุยทุกเรื่องนะคะที่เราอยากรู้นะคะ ไม่ต้องไปกลัวนะคะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปถามเขามากมายแล้ว ฝรั่งจะไม่พอใจแล้วก็พานแบบว่า ทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไม่ต้องไปกลัวด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับใครเราก็ต้องถามให้ละเอียดนะคะ อยากรู้อะไรก็ถามไปเลยนะคะ ถามตั้งแต่แรก ๆที่เราคุยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเขาไม่สนใจเราเขาทิ้งเราเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเผลอใจชอบเขาแล้วนะคะเราจะได้ไม่รู้สึกอะไรมากในเมื่อเขารับแบบนี้ไม่ได้ เราถามอยากรู้เนี่ยเขารับไม่ได้เขาจะไปก็เรื่องของเขานะคะ เราก็หาคนใหม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะทุกคน อันนี้ กรณีของพี่กันเนี่ย ที่พี่กันบอกว่าสามีพี่กันป่วยนะคะ เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะคะ ต้องทานยาทุกวันนะคะ สามีพี่กันก็จะทานยาตัวนี้นะคะ กับตัวนี้นะคะทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือยาละลายลิ่มเลือด เพราะว่าสามีพี่กันเนี่ยเขาจะเป็นโรค ลิ่มเลือดในสมองอุดตันนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องทานยาตลอดนะคะ ทุกคนเพราะว่าโรคนี้ จะบอกว่าอันตราย บางครั้งมันก็เหมือนไม่อันตรายนะคะ แต่ว่า ถ้าเรามองว่ามันอันตรายมันเป็นภัยเงียบนะคะ ทุกคนมันก็อาจจะถึงชีวิตได้นะคะ เพราะโรคลิ่มเลือดในสมองเนี่ย บางครั้งเนี่ยมัน จะ เป็นอาการของแบบว่าเหมือนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะโรคพวกนี้ก็จะทำให้แบบว่ามันเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หรือแบบมันมีอาการแบบชาครึ่งซีกนะคะ แล้วก็บางครั้งปวดศีรษะ แบบ ปวดศีรษะรุนแรง แล้วก็ บางครั้งแบบปากเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ชักนะคะทุกคนเนี่ยบางครั้งถ้าเราแบบไม่รีบไปรักษาหรือมาอยู่ในความดูแลของแพทย์เนี้ยเราก็อาจจะแบบว่า เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้นะคะ ใครที่แบบว่า แบบรู้สึกว่าตัวเองมีอาการหรืออะไรเงี้ยให้รีบปรึกษาแพทย์นะคะ สามีพี่กันนะคะเขาเล่าให้พี่กันฟังว่า ตอนที่เขาอายุประมาณ 30 กว่าๆนะคะ น่าจะ 36 37 นี่แหละเขาก็นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ทำงาน แล้วตอนนี้เพื่อนเขาก็เลยมาถามว่าเฮ้ยคุณผิดปกติหรือเปล่า เพราะว่ามือเขาสั่นไงเขาจับแก้วกาแฟแล้วมือเขาสั่น แต่ เขาก็ยังบอกเพื่อนว่า ก็ปกติดีนะเขาไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาขับรถกลับบ้านนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่ามือเขาเนี่ยมันแบบชาๆไง แล้วมันก็แบบว่าเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นไงเขาก็เลยไปหาหมอนะคะ หมอก็เลยพาไปตรวจอย่างละเอียดนะคะ ก ก็เลยรู้ว่าเขาเป็นโรค ลิ่มเลือดอุดตันนะคะ หมอก็เลยต้องให้ทานยาตลอดนะคะ แล้วยาที่หมอสั่งเนี่ย นะ จะต้องซื้อเองนะที่นี่นะคะเขาจะแบบว่า ไม่ได้ให้ไปหาหมอเนี่ย หาหมอฟรีนะแต่ว่าไม่ได้ให้ยาเรามานะคะเขาก็จะเขียนใบสั่งว่าให้เราไปซื้อยาตัวนี้ทานเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ ยาตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะราคาแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่มีสงครามนะ ยาก็จะแพงขึ้นมาอีกเท่าตัวนะคะแต่ว่าเราก็ต้องทานเนาะเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ตอนที่ เราจะคบกันครั้งแรกเนี่ยนะพี่กันก็รู้อยู่แล้วนะว่า เขาเป็นโรคนี้นะคะ พี่กันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ย เขาจะต้องมาเป็นภาระให้เรานะเขาอาจจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วให้เรามาดูแลอย่างเงี้ยพี่กันไม่ได้มีความคิดตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าการที่พี่กันมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย นะการที่พี่กันมาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นต้องการเอาลูกมาอยู่ที่นี่ แล้วพี่กันก็ ไม่เคยคิดที่จะมาเกาะฝรั่งกินนะเพราะว่าพี่กันก็ คิดที่จะมาหางานทำนะคะปรับตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองคนเรานะคะมันต้องมีคุณค่าของตัวเองนะไม่ใช่ว่ามาอยู่งอมืองอเท้าแล้วก็ให้ฝรั่งเลี้ยงอย่างเงี้ยอันนั้นมันทำให้รู้สึกไม่ภาคภูมิใจนะคะทุกคนพี่กันก็เลยไม่ได้มองตรงนั้นนะแล้วก็ ยังไงเราก็ต้องสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเราไม่มีเขาอย่างเงี้ยนะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงเขาอาจจะเสียชีวิตก่อนเราหรือเราอาจจะเสียชีวิตก่อนเขาอย่างเงี้ยทุกคนเราจะไม่ประมาทกับชีวิตเพราะฉะนั้นพี่กันก็ต้องเรียนหนังสือนะคะต้องให้ได้ภาษานะคะแล้วก็ต้องทำงานที่นี่นะคะเผื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยสามีไม่มีนะสามีเสียชีวิตเนี้ยพี่กันก็ต้องสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์กได้ต่อไปนะคะทุกคน สามีพี่กันนะคะเขาเล่าให้พี่กันฟังว่า ตอนที่เขาอายุประมาณ30กว่าๆนะคะน่าจะ36 37นี่แหละเขาก็นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ทำงานแล้วตอนนี้เพื่อนเขาก็เลยมาถามว่าเฮ้ยคุณผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่ามือเขาสั่นไงเขาจับแก้วกาแฟแล้วมือเขาสั่นแต่เขาก็ยังบอกเพื่อนว่า ก็ปกติดีนะเขาไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาขับรถกลับบ้านนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่ามือเขาเนี่ยมันแบบชาๆไง แล้วมันก็แบบว่าเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นไงเขาก็เลยไปหาหมอนะคะหมอก็เลยพาไปตรวจอย่างละเอียดนะคะก็เลยรู้ว่าเขาเป็นโรค ลิ่มเลือดอุดตันนะคะ หมอก็เลยต้องให้ทานยาตลอดนะคะ แล้วยาที่หมอสั่งเนี่ย นะ จะต้องซื้อเองนะที่นี่นะคะเขาจะแบบว่า ไม่ได้ให้ไปหาหมอเนี่ย หาหมอฟรีนะแต่ว่าไม่ได้ให้ยาเรามานะคะเขาก็จะเขียนใบสั่งว่าให้เราไปซื้อยาตัวนี้ทานเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ ยาตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะราคาแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่มีสงครามนะคะ ยาก็จะแพงขึ้นมาอีกเท่าตัวนะคะแต่ว่าเราก็ต้องทานเนาะเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ตอนที่ เราจะคบกันครั้งแรกเนี่ยนะพี่กันก็รู้อยู่แล้วนะว่า เขาเป็นโรคนี้นะคะ พี่กันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ย เขาจะต้องมาเป็นภาระให้เรานะเขาอาจจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วให้เรามาดูแลอย่างเงี้ยพี่กันไม่ได้มีความคิดตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าการที่พี่กันมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย นะการที่พี่กันมาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นต้องการเอาลูกมาอยู่ที่นี่ แล้วพี่กันก็ ไม่เคยคิดที่จะมาเกาะฝรั่งกินนะเพราะว่าพี่กันก็ คิดที่จะมาหางานทำนะคะปรับตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองคนเรานะคะมันต้องมีคุณค่าของตัวเองนะไม่ใช่ว่ามาอยู่งอมืองอเท้าแล้วก็ให้ฝรั่งเลี้ยงอย่างเงี้ยอันนั้นมันทำให้รู้สึกไม่ภาคภูมิใจนะคะทุกคนพี่กันก็เลยไม่ได้มองตรงนั้นนะแล้วก็ ยังไงเราก็ต้องสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเราไม่มีเขาอย่างเงี้ยนะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงเขาอาจจะเสียชีวิตก่อนเราหรือเราอาจจะเสียชีวิตก่อนเขาอย่างเงี้ยทุกคนเราจะไม่ประมาทกับชีวิตเพราะฉะนั้นพี่กันก็ต้องเรียนหนังสือนะคะต้องให้ได้ภาษานะคะแล้วก็ต้องทำงานที่นี่นะคะเผื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยสามีไม่มีนะสามีเสียชีวิตเนี้ยพี่กันก็ต้องสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์กได้ต่อไปนะคะทุกคน ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับเกี่ยวกับโรคลิ่มเลือดในสมองอุดตันนะคะทุกคน เนาะมันเป็นอะไรที่พี่กันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในเมื่อเรามาใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วนะพี่กันไม่มองตรงนั้นนะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วย กดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่กันนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ